ค่ะมาเจอกันอีกแล้วก็ช่องปั้นขาเลาะนาขาเฟี้ยวนะคะ วันนี้จะมารีวิวสลามทำเอง นี่ เห็นไปเห็นไปเห็นไปอุ้ยย้อยย้อย มือตู้ นะคะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเละเข้าไปใหญ่ นี่ติดมือ มันก็ยังจะติดมือ นี่ ขี้ เราใช้ สีเหลืองทำ นะเราจะมาบอกสูตรกัน ถ้าเราบอกสูตรแล้วห้ามไปบอกใครนะคะ ส่วนกะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยพ่อเรานอนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู ยังไม่ได้อาบน้ำเลย นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ ให้ถึง35ไลค์ปุ๊บ35เอ้ยไม่เอาเอา20 ซับถ้าเขา20 ซับ จะแจกสลามนะคะแบบไม่มีสาร อันดับแรกนะคะ ก่อนก็จะมี แฟบ อันแรกดินเบาแฟบ แป้ง แป้งแล้วก็ อันนี้ ภาชนะ นะคะอันดับแรกเป็นน้ำเปล่าไม่ใช่ภาชนะเอาดินเบาใส่น้ำเปล่าปุ๊บแล้วก็เอาผงซักฟอกเทลงไปในดินเบาที่มีน้ำเปล่านะคะแล้วใส่ในปริมาณที่น้อยนะคะดินเบา อันเนี้ย ผงซักฟอกใส่ในปริมาณที่น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ ปุ๊บแล้วก็ คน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 แล้วก็เอามือนวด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  พอปุ๊บเอามันขึ้นตุ่ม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 กับเนื้อดินเบาแล้วก็หยิบขึ้นมานวดมันก็จะเป็นแล้ว เสียง ถ้าเราอยากให้เสียงจิ้มฟินแล้วก็ต้องใส่น้ำเยอะๆแล้วก็ทำให้มันเหลวๆแล้วก็ใส่แป้ง นี้ของเราก็จะจิ้มฟินเพราะเราใส่แป้งเพราะเราทำให้มันเหลวๆแล้วก็ใส่แป้งนี่ ที่ติดมือ มันติด จะติดมือ ถ้าไม่อยากให้มันติดมือก็ใส่แป้งหรือใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่มันทำให้ไม่ติดมือ ติด มือ อี เหนียวหนึบเลยสลามดูเนี่ย คลิปยาวเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราตั้งใจจะมา ถ่าย เราเพิ่งกลับมาจากอำนาจเจริญ ขอโทษนะคะเราเพิ่งกลับมาจากอำนาจเจริญ ตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่มละ 3 ทุ่ม 10 นาทีนะคะจะ11แล้ว ถ้า 3 ทุ่มครึ่งเราก็หมดเวลาในการเล่นโทรศัพท์ของเราเราก็ต้องรีบถ่าย มาใส่แป้งเยอะๆกัน มาถึงแล้วนะคะ แป้งนี้นะคะโคโดโมะ ใส่กัน ใส่แป้งเยอะ มาแล้วเดี๋ยวเข้าไปใส่มาแล้ว นี่นะเมื่อกี้เราให้ดูแล้วโอ้ เริ่มจะ ไม่ติดมือแล้วอุ้ยแต่บางครั้งถ้าเราใส่แป้งเยอะเกินไปก็อาจจะแบบ อันนี้ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นสลามเราก็จะอาจจะแผ่ไม่ได้ เห็นใครปะคะ นี่นั่งอยู่นี่ เมื่อกี้เอาอีกแล้วขออภัยด้วยนะคะ นี่ สลามเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า จากเหนียวหนึบ เต็มหน้าเลย สลาม ถ้าออกมานวดตอนนี้ก็ติดมือเหมือนเดิม ติดมือเหมือนเดิมนะ ขอไป สามครั้งแล้ว ถ้าใครจะไม่ซับก็ ใครไม่ ซับสไครบ์ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้มันถึง 20 ซับละกันนะคะ จะได้แจกจริงแจกหนัก นี่ สไลม์เรามันก็ยัง มีความเหนืดๆเหนียวๆอยู่นะจ๊ะ ติด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องปั้นขาเลาะ นาขาเฟี้ยวนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ง่วงมากแล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณจะครึ่งแล้ว 14 แล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย